สนับสนุนโดย ใหม่ Profita by LH Bank แอปซื้อขายกองทุนที่ครบครัน ให้ทุกจังหวะลงทุนเป็นเรื่องง่าย โหลดเลยที่ App Store และ Play Store
กลับมาติดตามกันต่อนะคะ เชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยรอฟังกันอยู่นะคะ เพราะว่าทุกๆวันจันทร์ค่ะ เราจะมาปรับพอร์ตการลงทุนกับ LH Bank กันวันนี้ค่ะ หลายคนมองกันไปต่อว่าอัตราเงินเฟ้อที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาน่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนมีนาคมแล้วแบบนี้ นักลงทุนควรจะปรับพอร์ตยังไงทยอยลงทุนหรือหยุดไว้ก่อนดีนะคะคำถามแบบนี้ถามกันเข้ามาเยอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไล่เรียงกันค่ะ
คุณผู้ชมครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าผู้ที่ติดตามรายการเศรษฐกิจ Insight หลายท่านเป็นนักลงทุน และน่าจะเห็นว่าตลาดหุ้นตอนนี้ผันผวนพอสมควร ตอนนี้คำถามในใจหลาย ๆ คนคือเฟดกำลังจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบนี้ เราควรจะโยกเงินไปลงทุนในไหน เพื่อที่จะยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่ เพื่อที่จะรักษาความมั่งคั่งรวมไปถึงผลตอบแทนที่น่าจะช่วยทำให้อนาคตที่ไม่แน่นอนนั้น เรามั่นใจได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ก็เลยไปพูดคุยนะครับกับทางผู้บริหารของ LH Bank และรวบรวมข้อมูลนำมาฝากกันหัวข้อสำคัญเลยนะครับก็คือทางเลือกทางรอดรับดอกเบี้ยขาขึ้นเป็นอย่างไรคุณผู้ชมไปดูจากกราฟิกแรกนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทางประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรม พาวเวลประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับสำหรับท่าที hawkish หรือว่าท่าทีแบบเหี่ยวที่ดุดันให้น้ำหนักกับเรื่องของเงินเฟ้อมากยิ่งขึ้นไปดูเรื่องการเสถียรภาพของราคาไม่เพียงแต่จะถอนเรื่อง QE ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นไปได้ด้วยซ้ำจะลดครองการถือสินทรัพย์ก็คือดูดซับสภาพคล่องกลับไปด้วยซ้ำเพราะว่าเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องใหญ่ แล้วเวลานโยบายทางการเงินของเฟดออกอะไรมามันเกี่ยวข้องกับทั้งโลกล่ะครับที่เชื่อมโยงถึงกันตลาดสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วถ้าไปดูจากการประมาณการต่างๆที่ทาง Fortune เขาไปรวบรวมความคิดเห็นนะครับของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนปีนี้กลายเป็นเก่งกันแล้วนะครับว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นกี่ครั้งกันแน่นะครับไปดูความเห็นจาก Bank of America ก่อนนะครับมองว่าปีนี้เฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง7ครั้ง แล้วคุณผู้ชมลองนึกตามนะครับเอา 0.25% หรืออาจจะไม่ใช่ตัวเลขนี้ก็ได้คูณ7ต้นทุนทางการเงินไม่น้อยนะครับนี่คือมุมมองจาก Bank of America ครับขณะที่ BNP Paribas จากฝรั่งเศสบอกว่าน่าจะขึ้น6ครั้งด้วยกัน Deutsche Bank บอก5ครั้งนะครับกระทั่ง TD Securities จากแคนาดาก็ยังมองว่าขึ้นอย่างน้อย4ครั้งดังนั้นเห็นเทรนด์แน่นอนสำหรับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกแรกที่ผ่านมาทำให้เห็นประมาณการกันแล้วนะครับว่าดอกเบี้ยน่าจะอยู่ในเทรนด์ขาขึ้น ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมก็คือกราฟิกนี้คือเงินทุนโยกย้ายในตลาดพันธบัตรในตลาดตราสารหนี้อยู่พอสมควร คุณผู้ชมลองดูนะครับ ถ้าดูจากกราฟแท่งแล้วเป็นน้ำหนักส่วนที่เติบโตขึ้นกับส่วนที่ลดลง น้ำหนักตอนนี้ของตลาดพันธบัตรและก็ตราสารหนี้ขายซะเยอะนะครับเกิด capital outflow หรือว่าเงินทุนไหลออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดในยุโรป ในสหรัฐอเมริกา กระทั่งกองทุนที่เป็น global ที่ไปเกาะกับ ตลาดการเงินอยู่ทั่วโลกก็ยังลดลงพอสมควร เพราะว่าณตอนนี้เริ่มที่จะปรับพอร์ต เริ่มที่จะโยกหาเงินลงทุนกันแล้วนะครับ มันมีผลกันทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นของเฟดไปจนถึงผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐ ไปจนถึงตลาดการเงินและตลาดเงินในท้ายที่สุด ไปดูในกราฟิกถัดไปครับ คุณผู้ชมครับ แล้วนะตอนนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกันดู การลงทุนในเดือนมกราคมมันไหลกันไปไหนบ้างนะครับ คุณผู้ชมลองสังเกตดูง่ายๆจากช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา และเราเห็นสีเหลืองนะครับคุณผู้ชม สีเหลืองบอกชัดเจนมากว่าตลาดการเงินนะครับ มันหายวูบไปขนาดนี้นะครับ และถ้าไปดูส่วนที่เป็นรายละเอียดที่สำคัญเนี่ยเม็ดเงินลงทุนณตอนนี้ไหลออกจากตลาดพันธบัตรทั่วโลกมากที่สุดในรอบ 22 เดือน และถ้าไปดู กองทุนตลาดหุ้นทั่วโลกที่เคยเป็นแรงส่งสำคัญในปี 2564 ณ ตอนนี้มีเงินไหลออกเกือบ 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไหลออกจากไหน ไหลออกจากกองทุนเทคโนโลยี กองทุนสื่อสาร กองทุนอุตสาหกรรมนะครับ ที่แน่ๆ สิ่งที่จะกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือตลาดหุ้นนี่แหละครับ แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงกระทบแน่ๆ ดังนั้นใครถือหุ้นใครถือส่วนที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยง ต้องฟังข้อมูลข่าวสารกันดีๆนะครับคุณผู้ชมครับ ขยับไปดูกันต่อในกราฟิกถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับ กราฟิกถัดไปนี้ ทำให้เห็นแล้วว่าเงินมันเริ่มไหลไปไหน ชัดเจนเลยครับว่าไปพวกโลหะมีค่าอย่างทองนี่ก็กระโดดขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ จากเดิมทองช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้หวือหวามากนัก แต่พอทองกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น คุณผู้ชมดูจากสีเหลืองสิครับ คนเริ่มกลับมาถือกองทุนที่ลงทุนในทองกันมากยิ่งขึ้น ตัวโลหะมีค่าเหล่านี้ รวมไปถึงกองทุนสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ยังเป็นส่วนที่จับตาดูว่าน่าจะช่วยทำให้สบายใจได้มากยิ่งขึ้น ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันครับคุณผู้ชมครับ ตลาดค่อนข้างผันผวนเลยครับ แล้วนะตอนนี้เงินมันไหลไปตรงไหนกันแน่ ดูจากกราฟตรงนี้นะครับคุณผู้ชม กราฟแท่งที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของเม็ดเงินต่างๆ ตอนนี้ไหลเข้าไปในส่วนที่เป็นภาคบริการก็ด้วยส่วนหนึ่ง และขณะเดียวกันส่วนที่จะต้องจับตาดูก็คือท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐที่จะทำให้เกิดเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นทั่วโลกนี่แหละนะครับว่ามันจะไปอย่างไรกันต่อไปดูในกราฟิกถัดไปครับ คุณผู้ชมครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือตลาดเกิดใหม่ ตลาดในเอเชียความน่าสนใจดูท่าจะน้อยลงนะครับ สิ่งที่สำคัญที่กราฟิกนี้ กราฟแท่งเหล่านี้จะบอกคืออะไร เงินก่อนหน้านี้ที่เคยมองว่าตลาดเกิดใหม่น่าจะหวือหวาตอนนี้ มันไม่ได้ร้อนแรงเท่าเดิม แต่ยังมีตลาดอีกหนึ่งประเทศในเอเชีย และประเทศเกิดใหม่ด้วยก็คือจีนนั่นเอง จีนนะตอนนี้ที่จะยังคงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็ใช้มาตรการเงินแบบผ่อนคลายกระตุ้นเศรษฐกิจ รักษาเสถียรภาพด้านราคามากเรื่อยๆ ในบรรดาเอเชียทั้งหมด จีนจะยังคงเป็นพระเอกสำคัญสำหรับหัวใจทางด้านการลงทุนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าภาพรวมการลงทุนเป็นอย่างไร ทีนี้คำถามคือเราจะจัดพอร์ตการลงทุนให้มันเหมาะสมอย่างไร ก็คงจะต้องไปถามจากผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมืออาชีพจาก LH Bank Advisory ครับคุณผู้ชมคุณสุวิรัตน์ครับ
ค่ะและตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณกัมปนาท โอมฤกค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเทียบเท่าผู้จัดการจาก LH Bank ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณมนชัยและคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะก่อนอื่นเรียนถามอย่างนี้อย่างที่คุณมนชัยบอกไปนะคะ นักลงทุนก็อยากจะรู้เกี่ยวกับการจัดพอร์ตค่ะว่าจะสามารถช่วยลดความผันผวนได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องคือการไหลออกของเงินลงทุนค่ะ จากกองทุนพันธบัตรทั่วโลกเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บอกอะไรเราคะ
ครับผมก็ก่อนอื่นก็เกริ่นก่อนเลยนะครับว่าแน่นอนนะครับปีนี้หรือว่าในระยะข้างหน้าแทบจะตลอดทั้งปีเนี่ยตลาดหุ้นจะมีความผันผวนมากขึ้นนะครับการจัดพอร์ตการลงทุนที่มีการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสำหรับปีนี้แต่พอนึกถึงการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็มักจะนึกถึงแค่การแบ่งสินทรัพย์ระหว่างหุ้นตราสารหนี้หรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกนะครับซึ่งจริงๆอย่าลืมว่าการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยเราสามารถกระจายความเสี่ยงภายในสินทรัพย์ที่เราลงทุนได้ยกตัวอย่างเช่นการลงทุนในหุ้นนะครับในสภาวะที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มมีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นโดยเฉพาะในสหรัฐถ้าเราหากไปดูในอดีตนะครับดูสถิติในอดีตเนี่ยหุ้นกลุ่มเติบโตหรือว่าหุ้นกลุ่ม growth เนี่ยก็มักจะสร้างผลตอบแทนได้ไม่ดีในสภาวะที่อัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีหุ้นบาง sector เนี่ยที่สามารถทำผลตอบแทนได้ดีในสภาวะที่อัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเช่นกันนะครับอย่างหุ้นกลุ่มคุณค่าหรือกลุ่ม value นะครับเพราะฉะนั้นการกระจายการลงทุนใน sector ที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยลดความเสี่ยงได้เช่นกันนะครับอีกทั้งในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่อัตราดอกเบี้ยก็น่าจะมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับซึ่งจริงๆสินทรัพย์อย่างพวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย เขาจะไม่ชอบสภาวะแบบนี้เท่าไหร่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเนื่องจากตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็จะมีการ mark to market นะครับเวลา yield หรือว่าผลตอบแทนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเวลาตัว yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นตัวราคาเนี่ยมักจะปรับตัวลดลงนะครับซึ่งเขาจะวิ่งสวนทางกันอันนี้เป็นกลไกปกติและนี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่กองทุนพันธบัตรทั่วโลกเนี่ยมีเงินไหลออกนะครับซึ่งก็เป็นสัญญาบอกได้เลยว่านักลงทุนส่วนใหญ่มองว่า เทรนดอกเบี้ยขาขึ้นในปีนี้เนี่ยมาแน่ๆนะครับทีนี้หากเรามาดูภาพเศรษฐกิจนะครับก็ต้องยอมรับนะครับปีนี้เศรษฐกิจเนี่ยยังเติบโตได้อยู่ในระดับที่ดีอยู่อย่าง IMF เนี่ยล่าสุดก็ได้มีการประมาณการ GDP ในปี 2565 หรือปีนี้นะครับโดยประเทศสหรัฐหรือพี่ใหญ่เราเนี่ยก็น่าจะเติบโตได้ถึง 4% นะครับซึ่งถือว่ายังอยู่ในระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของเขาระยะยาวที่ประมาณ 2% แล้วเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยก็น่าจะเติบโตได้ที่ 3.9% แล้วก็ญี่ปุ่นที่ 3.3% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังเติบโตได้ดีบริษัทจดทะเบียนที่เขาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ การได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะทำผลประกอบการออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับการ overweight การลงทุนตลาดหุ้นในปีนี้ก็ยังเป็นคำตอบที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆครับผม
ครับคุณกัมปนาทครับถ้าอย่างนั้นมองกลับมาที่ตลาดเอเชียของเราบ้างครับพูดไปแล้วว่าจีนตอนนี้น่าสนใจอยู่นะครับทีนี้นอกจากจีนยังมีตลาดหุ้นตลาดลงทุนในประเทศไหนที่ตอนนี้นักลงทุนควรจะต้องพิจารณาบ้างครับ
ครับนอกจากตลาดหุ้นจีนแล้วเนี่ยก็ยังมีอีก2ตลาดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับตลาดแรกก็คือตลาดหุ้นไทยนะครับก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจมากเพราะว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ดีนะครับอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยเขาก็มีการประมาณการ GDP ไว้อย่างปี 2564 เนี่ยเขาก็ประมาณการว่า GDP ไทยน่าจะโต 0.9% แต่ปี 2565 หรือปีนี้จะเติบโตได้ถึง 3.4% นะครับจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ดูแล้วจะเติบโตได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาพอสมควรอีกทั้งทางแบงก์ชาติเองเนี่ยเขาก็ยังมองว่าเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะในช่วงไตรมาส 3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็แนวโน้มของเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ดีในระยะข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับประกอบกับหากเราไปดูการทำธุรกรรมเพื่อควบรวมกิจการหรือ M&A ในประเทศไทยนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมามากแล้วแล้วก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวเพิ่มต่อไปตามภาวะเศรษฐกิจนะครับซึ่งการทำ M&A เนี่ยก็จะทำให้บริษัทจดทะเบียนต่างๆโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่ที่เขาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีการเติบโตของกำไรสูงขึ้นได้นะครับประเด็นเหล่านี้เองเนี่ยจึงทำให้ตลาดหุ้นไทยดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเขามีคุณลักษณะที่เป็น value play นะครับซึ่งสภาวะที่นักลงทุนเนี่ยมีการ rotation จากหุ้นกลุ่ม growth มากลุ่ม value เนี่ย ตลาดหุ้นไทยก็มีโอกาสได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตลาดที่2ที่น่าสนใจนะครับก็คือตลาดหุ้นเวียดนามนะครับก็ต้องยอมรับว่าตลาดเวียดนามเป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีศักยภาพการเติบโตได้ดีนะครับโดยโครงสร้างประชากรของเวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นกลุ่มชนชั้นกลางนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่มีแนวโน้มที่จะขยายเข้ามาในตัวเมืองมากขึ้นเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็จะหนุนด้านการบริโภคในประเทศได้ดีและเราก็มองเป็นโอกาสการลงทุนนะครับ ในแง่ของเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยทาง World Bank นะครับเขาก็ได้มีการประมาณการเหมือนกันในปีนี้นะครับน่าจะเติบโตได้ถึง 5.5% สำหรับ GDP เวียดนาม ส่วนกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยทาง Bloomberg Consensus เนี่ยเขาก็มองว่าปีนี้น่าจะเติบโตได้ถึง 15% และปีหน้าหรือปี 2566 เนี่ยก็น่าจะเติบโตได้ถึง 20% นะครับก็ปัจจัยเหล่านี้เองเนี่ยทำให้ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับแต่ว่าการลงทุนเนี่ยเราไม่แนะนำให้นักลงทุนเข้าไปไล่ซื้อในช่วงที่ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเอาไว้ให้ตลาดย่อลงมาพอสมควรและเราทยอยสะสมแบบนั้นดีกว่าครับสำหรับตลาดหุ้นเวียดนาม
ค่ะ แล้วส่วนเรื่องของประเด็นดอกเบี้ยล่ะคะถ้าหากว่ามันขึ้นเนี่ยมันจะกระทบกับเอเชียรวมถึงประเทศไทยยังไงกันบ้าง ทาง LH Bank เนี่ยมีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนยังไงคะในการจัดพอร์ตกัน
ครับผมสำหรับเรื่องดอกเบี้ยที่จะเป็นขาขึ้นนะครับกลุ่มประเทศในเอเชียนะคาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฟันโฟที่จะไหลออกจากภูมิภาคค่อนข้างจำกัดโดยผมให้เหตุผลสนับสนุนอยู่4ข้อนะครับข้อแรกเศรษฐกิจเอเชียหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวได้ดีจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาซึ่งการที่เศรษฐกิจฟื้นตัวได้ดีเนี่ยก็จะช่วยลดผลกระทบจากฟันโฟที่จะไหลออกจากประเทศได้ข้อที่2นะครับจีนเนี่ยมีการใช้นโยบายการเงินแล้วก็นโยบายการคลังที่ดูในโทนผ่อนคลายมากขึ้นอย่างที่แจ้งครับจีนก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในเศรษฐกิจเอเชียนะครับการที่เขาใช้นโยบายการเงินทั้งการคลังอยู่ในโทนผ่อนคลายเนี่ยก็น่าจะช่วย ให้เศรษฐกิจทั้งจีนและก็ประเทศเอเชียในอื่นๆเนี่ยกลับมาเติบโตได้ดีเช่นกันอย่างที่3ในแง่ของ valuation นะครับของตลาดหุ้นเอเชียหลายๆประเทศยังอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับและอยู่ในระดับที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับฝั่งประเทศในพัฒนาแล้วนะครับเนื่องมาจากว่าเศรษฐกิจเอเชียเนี่ยฟื้นตัวได้ช้าในปีที่ผ่านมาแต่ทว่าปีนี้กลับมาฟื้นตัวได้ดีนะครับอย่างที่4ตัว bond yield สหรัฐหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลอายุยาวเนี่ย ตัว bond yield สหรัฐอายุ10ปีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปพอสมควรแล้วโดยราคาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.9% ซึ่ง consensus เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มองว่าสิ้นปีนี้นะครับตัว bond yield สหรัฐ10ปีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2-2.5% เพราะฉะนั้นก็จะเหลือทางขึ้นให้กับ bond yield ได้ไม่มากในทางกลับกันเนี่ย ตัวอายุสั้นนะครับพันธบัตรรัฐบาลอายุสั้นของสหรัฐเนี่ยอย่างตัว2ปีนะครับซึ่งมักจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายน่าจะปรับตัวขึ้นมาได้มากกว่าตัวอายุยาวนะครับเพราะฉะนั้นในสภาวะที่ตัวบอนด์ยิวอายุสั้นขึ้นได้มากกว่าอายุยาว เราจะเรียกสภาวะแบบนี้ในเส้น yield curve กันว่า bear flattening นะครับซึ่งจากรูปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในสภาวะที่ bear flattening เนี่ยตลาดหุ้นเอเชียโดยรวมยังสามารถทำผลตอบแทนได้ดีนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นไทยแล้วก็เอเชียนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคำแนะนำการลงทุนในช่วงนี้นะครับเราแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยมีการกระจายพอร์ตการลงทุนให้มากขึ้นอย่างที่กล่าวไปตอนต้น หากมองในรายสินทรัพย์นะครับก็ยังแนะนำให้เน้นการลงทุนในหุ้นมากกว่าที่จะเป็นตราสารหนี้และมากกว่าที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกอย่างพวก REIT หรือว่าทองคำหรือน้ำมันนะครับและสำหรับการลงทุนในหุ้นก็แนะนำให้มีการกระจายความเสี่ยงนะครับโดยถ้านักลงทุนเนี่ยไปเน้นการลงทุนในสหรัฐเหมือนช่วง2ปีที่ผ่านมาเรามองว่าอาจจะทำผลตอบแทนได้ดีไม่เหมือนเดิมแล้วควรจะกระจายไปประเทศอื่นๆบ้างที่เขาได้ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นอย่างเช่นยุโรปหรือญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ประเทศที่เศรษฐกิจเนี่ยกำลังกลับมาฟื้นตัวได้ดีเลยอย่างกลุ่มเอเชียนะครับอย่างเช่นตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นเวียดนามการกระจายไปในกลุ่มดังกล่าวนะครับก็น่าจะเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนให้กับพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนในปีนี้ได้ครับผม
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณกัมปนาทนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณกัมปนาทจาก LH Bank Advisory นะครับให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าตอนนี้อยู่ในเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นแน่ๆแต่ยังไม่ต้องกังวลใจเรื่องของเงินทุนไหลออกจากตลาดในเอเชียสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจีนน่าจะยังคงอัดฉีดมาตรการทางการเงินอย่างต่อเนื่องผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นไปสูงแล้วดังนั้นคำแนะนำการลงทุนก็คือณตอนนี้ยังให้น้ำหนักกับตลาดหุ้นอยู่มากแต่ว่าต้องกระจายการลงทุนโดยเฉพาะกลุ่มคุณค่าที่จะเติบโตตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจตลาดหุ้นไทยยังน่าลงทุนตลาดหุ้นเวียดนามก็น่าจับตานะครับเราต้องมาฟังคำแนะนำแบบนี้ทุกวันจันทร์กับ LH Bank Advisory และณตอนนี้ครับจะชวนคุณผู้ชมร่วมกันดาวน์โหลดใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Profita by LH Bank กันครับเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนตอบโจทย์ทุกความต้องการที่หลากหลายมีฟีเจอร์เด่นที่ลงทุนได้อย่างมือโปรเลยครับซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนสะดวกมากมีทั้งกองทุนแนะนำโดยทีม LH Bank Advisory ผู้เชี่ยวชาญที่คัดสรรกองทุนที่มีผลประกอบการเด่นจากหลายบลจ.ชั้นนำสามารถเปรียบเทียบกองทุนพร้อมกันได้มากถึง15กองทุนสามารถแจ้งเตือนกำไรขาดทุนได้ทันทีครับคุณผู้ชมร่วมกันสร้างวินัยการลงทุนแบบประจำได้ทั้งแบบรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนด้วยระบบ DCA ค้นหากองทุนที่สนใจสามารถดูข้อมูลและผลการดำเนินการย้อนหลังได้ง่ายๆและสรุปข้อมูลพอร์ตอย่างมือโปรครับคุณผู้ชมเองสามารถลงทุนแบบมือโปรได้ด้วยตัวของคุณผู้ชมเองเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ App Store หรือว่า Play Store ลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานสำหรับลูกค้าใหม่ของธนาคารแล้วไปยืนยันเพื่อเปิดบัญชีกองทุนได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ทุกสาขาหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขาโทรไปที่ 1327 ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูความคืบหน้าค่ะของโครงการรถไฟความเร็วสูง2โครงการสำคัญค่ะ